สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมเดินหน้าสร้างสถิติเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเมื่อคืนครับซาลาห์นี่ก็ได้ทำแอสซิสต์ที่หนึ่งร้อยให้กับหงส์แดง liverpool นะครับในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับฟูลแลม สองสอง แบบสุดมันจริงๆครับคู่นี้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแม้เกมนี้เนี่ยสตาร์ทีมชาติอียิปต์จะไม่สามารถทำประตูได้ครับแต่ก็ทำแอสซิสต์ให้กับกักโปครับทำประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับซึ่งถือเป็นการแอสซิสต์ที่หนึ่งร้อยของเจ้าตัวกับหงส์แดง liverpool นะนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งจนถึงตอนนี้นะในช่วงเวลาเดียวกันนี้เนี่ยมีเพียงผู้เล่นแค่สามคนจากห้าลีกใหญ่ครับที่ทำแอสซิสต์ได้มากกว่าซาลาห์ครับนั่นก็คือเควินเดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งร้อยสามสิบสองครั้งโทมัสมุลเลอร์จากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหนึ่งร้อยสิบแปดครั้งแล้วก็เลโอเนลมาซี่ของบาร์เซโลนาหนึ่งร้อยแปดครั้งครับโอ้โหสถิติของทางด้านโมซาลาห์เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ยิงประตูนะครับแอสซิสต์เนี่ยก็หลักร้อยแล้วนะครับผมสุดจริงครับเมื่อคืนดูใครที่ดูหงแดงเล่นนะบอกเลยครับว่าได้ใจแบบสุดๆเลยครับตอนหงแดงโดนนำแล้วก็มาโดนใบแดงเนี่ยแอดคิดในใจเลยนะครับว่ามึงโดนแน่หงแดงมึงยังไงวันนี้ก็โดนอ่ะสุดท้ายเสมอแบบสุดมัน สองสอง ครับเสมอแบบรูปเกมเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลยนะครับโอ้โหเมื่อคืนเนี่ยบอกเลยว่าถ้าต่อเวลาเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะ <laughs> ปกติก็ต่อเก้านาทีแล้วต่อเยอะกว่านี้อีกหน่อยดีไม่ดีหงอาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้ครับบอกเลยครับว่าหงปีนี้เนี่ยมันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับถ้าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าโอกาสแชมป์พรีเมียร์ลีกก็แค่เอื้อมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ ตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ